ผู้ที่อยู่บนรถเครื่องเสียงลงมา สื่อออกฟุตบาท สื่อออกฟุตบาทครับ เข้าแนวมาเข้าแนวมาเร็ว มาหมอมา น้องสื่อ
หวิดปะทะรอบ 2 หลังกลุ่มราษฎรหยุดAPEC 2022 ประกาศปักหลักปราศรัยถนนดินสอ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา 12:06 น.แกนนำกลุ่มราษฎรหยุดAPECได้ประกาศปักหลักชุมนุมและปราศรัยที่บริเวณถนนดินสอใกล้กับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจนกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเข้ามาสลายการชุมนุมหรือจนกว่าเวลาจะสิ้นสุดที่ได้รับการขออนุญาตการชุมนุมจากทางกทม.เนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนได้เสริมกำลังตั้งแนวกั้นแน่นหนาไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมผ่านเข้าไปยังถนนราชดำเนินได้ โดยผู้ชุมนุมได้ทยอยพักรับประทานอาหารและสลับกันปราศัยกระทั่งเวลาประมาณ 12:30 น.เกิดสถานการณ์ตึงเครียดเจ้าหน้าที่ได้มีการขยับแนวขึ้นมาคล้ายกับเตรียมสลายการชุมนุมโดยมีกลุ่มควันสีเหลืองพวยพุ่งขึ้นมาด้านหน้าแถวผู้ชุมนุมทำให้เกิดความวุ่นวายผู้ชุมนุมบางส่วนเดินหนีออกด้านหลังถนนดินสอและมีผู้ชุมนุมได้รับบาดเจ็บ1รายตำรวจผลักดันเข้ามาประมาณ100เมตรก่อนหยุดประจันหน้ากันผู้ชุมนุมได้นำแผงเหล็กมากั้นระหว่างแนวของเจ้าหน้าที่และขอให้ต่างฝ่ายต่างรักษาระยะห่างกัน5เมตรระหว่างนั้นได้มีการเปิดทางให้รถพยาบาลของศูนย์แพทย์เอราวัณเข้ามารับผู้บาดเจ็บไปรักษาพยาบาล